สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะมาอัปเดตกราฟของ ในกระดาน Bitkub นะครับผมก็ขอยกเหรียญ KUB ADA SIX แล้วก็ jfin นะครับเพื่อนๆคลิปที่ผมทำต่อจากนี้ไปนะครับไม่ได้เป็นการชี้นำให้คุณต้องซื้อหรือลงทุนตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็เป็นเพียงแค่คาดเดาของผมนะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับก็จะเป็น KUB นะครับ KUB หรือว่าเหรียญครับนะครับเป็นบอกของโลก Exchange ของไทยเรานะครับ ตัวนี้ครับฐานมาจาก30 บาทในวันแรกนะครับแล้วก็ย่อไปนะครับประมาณสัก ย่อไปประมาณสัก12ประมาณสัก12 บาทนะครับ12 บาท12หรือเดี๋ยวดูกราฟให้นะครับ ช่วงนั้นก่อนที่มีแบงค์สีม่วงเข้ามานะครับเนี่ยย่อลงมาต่ำสุดประมาณนี้13 12 13 บาท ราคาเขาวันแรกเข้ามาในกระดานก็30 บาทนะครับเพื่อนๆ เพราะผมอยู่กับตัวนี้มาทุกสถานการณ์นะครับเนี่ยอยู่แบบนี้ ให้เพื่อนๆดูนะนี่คือกราฟขึ้นมากี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าคนที่ได้30 บาทโทนนี้นะครับในวันแรกถ้ายังไม่ขายนะครับขึ้นไปที่500ถ้าเกิดได้ขายสูงสุด หรือมาขายที่236นะครับแล้วเขาต่ำสุดต่ำจุดต่ำสุดที่ราคา12ถึง13 บาท นะครับตอนที่ราคา30เบรกไปที่50ตอนนั้นเริ่มมีข่าวแบงค์สีม่วงเข้ามาแล้ว นะครับหลังจากนั้นผ่านไปวัน2วันก็ราคาพุ่งเป็นแบบนี้ นะครับก็ลองคิดดู นะครับเหรียญ Bitkub ถ้าใครมีสัก 1,000 บาทวันนั้นได้เข้าที่ราคาแถวแถว30 บาทสมมตินะครับ หน่วย10ร้อยพันบาท หน่วย10ร้อยพันนะครับหาร30เราไปคูณกับ500ถ้าเกิดได้ขายราคาสูงสุดก็ 1,000 บาทก็16,000นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดเราไปได้ราคาที่13 บาทหน่วย10ร้อยพันเอาไปหานะครับมีเงินเท่าไหร่ไปหาราคาตลาดณตอนนั้นเราจะได้76หน่วยนะครับคูณ500นะครับก็จะได้ 38,000นะครับนี่คือในกรณีที่เราได้ราคา12 13 บาทนะครับถ้าเราลงทุนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็นั่นแหละ ตามนั้นเลย เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูให้นะครับแนวรับอยู่เป็นแบบไหนบ้าง แนวรับที่อาจจะลงมาได้นะครับสำหรับ Bitkub นะครับ ถ้าผมโน้ตเส้นนี้ก็170 บาท ถ้าเกิดว่ากรณีเลวร้ายที่เขาจะลงมาได้นะครับก็ อยู่เส้นนี้ นะครับ170 บาทก็มีโอกาสนะครับเพื่อนๆ ถ้าหลุดแนวนี้นะครับถ้าหลุด200นะครับ500จุดสูงสุดนะครับจะผ่านไปได้หรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับ ผมดูตามเฟรมย่อยหน่อยนะครับอ๋อตามเฟรมย่อยวันนี้ก็สวยนะครับขึ้นอยู่นะครับเพื่อนๆ แนวรับอยู่เส้นนี้เลยประมาณนี้235 200เท่าไหร่ครับตรงนี้205นะครับเพื่อนๆ205แนวต้านอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อน249นะครับอยู่โซนนี้ เอาในนี้ก่อนไม่ต้องดูยอดบนนะครับ ยากจากหางนะครับหางล่างสุดไปข้างบนนะครับเพื่อน นี่คือ โอเคแต่ว่าถ้าเกิดเขาจะเป็นขาขึ้นเขาต้องเบรกที่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อนนะแนวนี้นะครับ แนวที่ราคาโซนนี้เลย249นะครับ โอเคหลุดนะครับหลุด249นะครับเพื่อนๆ อยู่แนวนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมดู S4 แล้วกันนะภาพใหญ่นะครับดีกว่า เนี่ยถามว่าถ้าเขาไม่หลุดโซนนี้นะครับถ้าเขาไม่หลุดแนว230ถ้าคือเขาหลุดแนว230นะครับ เขาจะลงมาที่200นะครับหรือ210แนวต้านก่อนหน้านี้นะครับอยู่เส้นนี้เลย215นะครับเส้นนี้ถ้าเกิดลงมารับถ้าหลุดนะแต่ถ้าไม่หลุดเขาต้องผ่านตรงนี้ได้249หรือ250เลขจิตวิทยาแล้วก็จะขึ้นไปที่300นะครับนี่คือสำหรับเหรียญ Bitkub นะฮะให้เพื่อนๆดูนะครับอาจจะ sideway ขึ้นนะครับเบรกสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ sideway ขึ้นแบบนี้นะครับ หรือบีบลงถ้าหลุดก็หลุดเลยก็แล้วแต่นะครับก็ตัดสินใจกันเอาเอง S1 เนี่ยอยู่ในกรอบนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ในกรอบนี้นะครับ S1 ก็เช่นกันทำเพียง1ชั่วโมงเพราะเราจะมองแคบกว่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้ ประมาณเส้นนี้ครับ235นะตอนนี้232นะครับแนวรับ230ได้เลยนะครับ S1 แนวต้านก็อยู่ประมาณสัก246 250นะครับก็ในกรอบนี้นะครับสำหรับเหรียญกลับนะครับเพื่อนๆส่วนตัวต่อไปนะครับจะเป็นของ ADA นะครับ ตอนนี้เหรียญถูกทุกตัวเลยนะครับเพื่อนแต่ปัญหาของเราคือเราติดดอยแล้วก็ไม่มีเงินซื้อเพิ่มแล้วนะครับก็เข้าใจดี ADA แนวรับตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะแนวรับตรงนี้ถ้าไม่ได้ปลายไส้ตรงนี้นะครับก็อยู่ประมาณสัก แถวนี้เลยนะครับน่าจะลงมาแตะได้46.50 บาทนะครับ46.50 บาทสำหรับ ADA นะครับ46.50 บาท 46 บาทนี่คือแนวรับของ ADA นะครับ 44 บาทนะครับ 44 บาทตามเฟรมใหญ่นะครับ แต่ตามเฟรมเล็กสิ่งที่คุณจะเห็นนะครับ ก็ประมาณสักแถวแถวโซนนี้นะครับ 47 บาท 47 บาท 50 แต่คิดว่าน่าจะขึ้นมากกว่าลงนะครับ ต้องผ่านแถวแถว49ให้ได้นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปเล่น 50 51 52 60 นะครับ แต่ถามว่าถ้าหลุดลงมาตรงไหน ก็ตอนนี้ 47 ลงมา 46 4 ราคาที่สวยงามนะครับ ก็คือ 44 44 จนถึง 50 นะครับ ราคานี้ไม่น่าเกลียดสำหรับผมนะครับ เพื่อแลกกับอนาคตราคา 1,000 บาทนะครับ ก็ดูกันต่อไปนะครับสำหรับ ADA สำหรับตัว SIX นะครับ SIX ตัวนี้ขึ้นไปเทสจุดสูงสุดอยู่ที่ 19 บาทนะครับ เพราะตอนนี้ถามว่าแนวรับก็อยู่โซนไหน โซนนี้เลยครับเพื่อนๆนะ6บาท50นะครับ โซน6บาท50 6บาท50 7บาท6บาท50 6บาท30หรือ6บาท40แนวรับถ้าเกิดลงหลุดแนวนี้ก็จะอยู่โซนนี้เลยเพื่อนๆสังเกตเส้นนี้ไว้นะครับ5บาทกลมๆนะครับเพื่อนๆ5บาทกลมๆนะครับ5บาทกลมๆตรงนี้พยายามทำแบบแคบๆนะครับหาแรงเบรกตัวนี้กัดความมั่นใจกัดการแบบปั่นนะอย่างโน้นอย่างนี้นะครับกัดตรงนั้นอยู่นะครับ รอแท่งแบบนี้เกิดขึ้น ถ้าคนที่ซื้อ6ตรงนี้นะครับ ลงไป12 100% ดูนิดนึงถ่างนิดนึง ข้อ S4 นะครับขึ้นนะครับ S4 กลับตัวแล้วนะครับเพื่อนๆนะพยายามยืนอยู่ตรงนี้นะครับ แนวต้านที่4ต้องผ่านตรงนี้ให้ได้นะครับเพื่อนๆ6บาท80 6บาทคิดว่า6บาท90คิดว่า7บาทนะเลขกลมๆ7บาทนะครับแนวรับก็อยู่รับใหญ่รับตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เลย6บาท30รับ6บาท30 6บาท40 7 บาทนะครับ7 บาทนี่คือต้าน ดู time frame S1 S1 พยายามอยู่ในเส้นแนวรับตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยพยายามอยู่ในเส้นตรงนี้เพื่อสันนิษฐานไว้ว่าแบบนี้ นี่คือเส้นนี้ นี่คือแท่งเทียน นี่คือแท่งนี้ เดี๋ยวนี่คือแท่งเทียนนะครับก็จะไปที่7 บาท7 บาท 8สำหรับกราฟของซิกนะครับผม ต่อไป jfin ราคามันไม่พรวดได้ไงเพื่อนๆดูดิครับช่องมีเท่าไหร่ เพื่อนๆดูนะช่องมีเท่าไหร่เนี่ยมีเท่าไหร่นี้ นี่ดูดิ12 4แล้วใช้เงินกี่บาท4 4คูณ74เดี๋ยวผมคูณให้ดู200 กว่าบาทช่องหนึ่งรับ200 กว่าบาทบ้าบอเขาโยนทีละล้านหุ้นแล้วมันก็พรวดลงมาได้นะครับเนี่ยเพื่อนๆ พยายามสร้างฐานนะครับพยายามสร้างฐานเพื่อยกตัวสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้74นะครับแนวต้านก็อยู่ประมาณสัก8 78ประมาณ80 บาท เดี๋ยวไปดูตามเฟรมใหญ่นิดนึงตามเฟรม M30 สำหรับ jfin jfin นะครับ jfin ต้องผ่านแนวนี้ให้ได้นะครับเพื่อนๆแนวนี้76 บาท 60 76 บาท 60 trend line ทีแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดเบรกตรงนี้ได้76 77 80ก็เปลี่ยนเทรนนะครับเพื่อนๆ เทรนขาขึ้นต่อไป เชฟิน เพื่อนๆติดดอยนะครับเราไปศึกษาธุรกิจถ้าเกิดธุรกิจมันดีคุณก็ลงทุนต่อซื้อสะสมซื้อถั่วเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดคุณซื้อแล้วเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรซื้อแบบเพราะมันขึ้นมาเยอะก็คุณก็ต้องโดนธรรมดาอยู่แล้วนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับแนวรับของเชฟินนะครับก็ คิดว่าน่าอยู่วันนี้นะครับ71 บาทนะครับแล้วก็แนวต้านจะอยู่ประมาณสัก80 บาทถ้าเกิดผ่านตรงนี้ได้ก็โอเคนะครับ โอเคครับคลิปนี้มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ